เผยนาทีระเบิดอย่างรุนแรงของจรวดต้นแบบ Starship ของ อีลอน มัสค์ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรามีเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมสุดล้ำด้านอวกาศของอเมริกา แต่วันนี้น่าเสียดายที่จรวดของบริษัท SpaceX ได้ระเบิดลงหลังจากพยายามลงจอดที่ฐาน ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ จรวดต้นแบบ Starship เอส เอ็น แปด ของบริษัท SpaceX เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงระหว่างพยายามกลับมาลงจอดที่ฐานยิงในเมืองโบกาชิคารัฐเท็กซัสเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา จรวด Starship ซึ่งมีความสูงเทียบเท่ากับตึก สิบหก ชั้น เป็นยานขนส่งต้นแบบขนาดใหญ่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทด้านอวกาศเอกชนของมหาเศรษฐี อีลอน มัสก์ โดยมีเป้าหมายในการขนส่งมนุษย์และสิ่งของน้ำหนัก หนึ่งร้อย ตันขึ้นไปปฏิบัติการภารกิจสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคารในอนาคต SpaceX ได้นำเครื่องยนต์ Raptor รุ่นใหม่ สาม ตัว มาใช้กับจรวดแบบนำวิถีด้วยตัวเอง หรือว่า Self-Guided รุ่นนี้เป็นครั้งแรก และกำหนดเป้าหมายให้จรวดพุ่งทะยานขึ้นไปถึงระดับความสูง สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุต ซึ่งยังไม่มีคำยืนยันจากบริษัทว่าทำได้สำเร็จตามที่คาดหวังหรือไม่ ทีมทดสอบได้พยายามบังคับยาน Starship ให้กลับมาลงจอดที่ฐานยิง แต่ปรากฏว่าจรวดกระแทกพื้นอย่างแรง จนระเบิดไฟลุกท่วม มัสก์ได้ทวิตข้อความหลังเกิดอุบัติเหตุว่า เชื้อเพลิงจาก Header Tank มีแรงดันจากการเผาไหม้ต่ำ ระหว่างที่จรวดพยายามลงจอด จึงทำให้ความเร็วในการลงจอดสูงและแรงมาก แต่ขณะเดียวกันก็ย้ำว่า SpaceX ได้รับข้อมูลทุกอย่างที่จำเป็นจากผลการทดสอบในครั้งนี้ อันที่จริง SpaceX ได้เตรียมยิงทดสอบจรวด Starship ครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ แปด แต่เครื่องยนต์ Raptor เกิดขัดข้อง จึงทำให้การทดสอบถูกระงับโดยอัตโนมัติเพียงหนึ่งวินาที ก่อนที่จรวดจะพุ่งออกจากฐานยิง องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือ NASA ได้สนับสนุนงบประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ ให้แก่โครงการ Starship ของ SpaceX รวมถึงสนับสนุนโครงการพัฒนายานขนส่งอวกาศ คู่แข่งจากค่าย Blue Origin ของเจฟ เบโซส เจ้าพ่อ Amazon และ Dynetics ทั้ง สาม บริษัทต่างมุ่งหวังที่จะคว้าสัญญาสร้างยานสำรวจดวงจันทร์ให้แก่โครงการ Artemis ของ NASA ซึ่งตั้งเป้าส่งมนุษย์ขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์อีกครั้งภายในหนึ่งทศวรรษ ที่มาข่าวนี้จากรอยเตอร์นะครับ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากรอยเตอร์และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจาก Manager Online นะครับ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงของจรวด Starship ของบริษัท SpaceX ของมหาเศรษฐีด้านอวกาศระดับโลก อีลอน มัสค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ